ถ้าหากว่าเราต้องไกลห่างกันวันหนึ่ง ให้ความคิด
เนี่ย ชุดพยาบาลนวลที่เขาใส่วันสุดท้ายไง ที่ไปโผล่ที่สะพานพระราม6นู่น
อ๋อเหรอ แล้วนี่ใช่ไหมที่เป็นบันทึกและของพยาบาลนวลที่เธอเขียนเอาไว้
ใช่เนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะ ว่าทำไมหมออุทิศถึงได้ลงมือฆ่าเมียตัวเอง
แต่ข่าวเขาว่าเป็นการจ้างวานฆ่านี่หมออุทิศไม่ได้ลงมือเอง
ใช่ข่าวเขาว่ากันมาแบบนั้น ใจคอทำด้วยอะไรอะ จ้างฆ่าแม้กระทั่งเมียตัวเอง
หมออุทิศเริ่มระงับอารมณ์ไม่อยู่ นี่ผมต้องทำงานนะ มากวนอยู่ได้ แล้วหมอก็กำหมัดต่อยไปที่ใบหน้าของฉันจังๆ ฉันกรีดร้อง ช่วยด้วย หมอรังแกผู้หญิง หมอจะฆ่าเมีย ช่วยด้วย หมอจะฆ่าเมีย จนหมออุทิศต้องเข้ามาปลอบ แล้วพาไปยังห้องคนไข้ พร้อมสายตาคนเกือบทั้งโรงพยาบาลที่มองไปยังเราทั้งสอง
คุณลุงบุญมี คุณลุงบุญมีใช่ไหมครับ ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะครับผมนึกว่าคุณลุงจะไม่มาตามที่เรานัดกันไว้ซะแล้วครับ
จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะออกมาเลย เรื่องที่มันจบไปแล้วก็อยากจะให้มันจบไปพร้อมกับพวกเรา แต่ก็ไม่อยากไปรื้อฟื้นอีก แต่
แต่อะไรล่ะครับ
ไอ้เจ้าบาปกรรมที่มันตามหลอกหลอนผมมา60 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ผมอยากจะจบมันลงไป
ถ้างั้น ผมรบกวนคุณลุงเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นผมอายุ18 ปี มีหน้าที่คือเฝ้าบ้านในสวนลึกให้หมออุทิศ และวันที่เกิดเรื่อง ผมเพิ่งกลับมาจากในเมือง ที่จริงแล้วก็ยังไม่ถึงวันที่จะต้องกลับหรอก แต่นึกยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยกลับมาก่อน1 วันแล้วก็เห็น ตามิ่ง กับตารวย อุ้มร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง เข้าไปในบ้านที่ผมใช้พักนอน
ใครวะ มาที่บ้านนี้ทำไมกัน
พยาบาลนวล
ตอนนั้น ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร รู้ว่าเป็นพยาบาลชื่อนวล ก็หลังจากที่เกิดเรื่องราวใหญ่โตแล้วครับ
เอาไงดีไว้รวย ก็ทำตามที่เขาสั่งสิวะ ขืนชักช้าไปแล้วเนี่ย มันฟื้นแล้วมันจะยุ่งนะ เฮ้ยเดี๋ยวเว้ย ต่อเว้ย ไปนะเว้ย
ถ้าอย่างนั้น ในบ้านวันนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ลุงเพิ่งเคยเห็นคนถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาครั้งนี้แหละครับ
อุทิศ อุทิศช่วยฉันด้วย ไอ้พวกนี้ มันจะ
คุณลุงครับ ผมขอถามอะไรคุณลุงอีกสักเรื่องได้ไหมครับ หัวใจของคุณพยาบาลนวลอยู่ที่ไหนล่ะครับ
คุณหมอรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
ครับผมรู้
คนเป็นหมอเนี่ยมันต้องช่วยชีวิตคนสิครับ ทำไมมันถึงใจดำอำมหิตถึงเพียงนี้
ฉันรู้นะ ว่าปีศาจในตัวแก จะแสดงบทบาทยังไงในอนาคตอันใกล้นี้
ผมเลยถูกจับ ขังในเรือนจำเกือบปีในข้อหาสมร่วมคิด จากการที่เป็นคนเฝ้าบ้าน ที่พยาบาลนวลถูกนำมาฆ่าตาย แต่ก็หลุดมาได้เพราะความจริงทุกอย่าง
แล้วเรื่องหัวใจของคุณพยาบาลนวล ทำไมคุณลุงถึงไม่
คนตายไปแล้วจะพูดไปให้มากทำไมครับหมอ หลักฐานก็ไม่มี ไม่มีใครเคยเห็นสักคนหนึ่งแล้วใครจะเชื่อล่ะครับ เลขอย่าง หลักฐานการชันสูตรศพของพยาบาลนวลจากหมอสมพลชื่อดังในขณะนั้นก็ค้ำประกันอยู่ และนี่แหละครับ คือสาเหตุที่ผมยอมออกมาพบคุณหมอในวันนี้
แล้วนี่คุณป้ามาไหว้ใครล่ะครับ
ลูกสาวป้าชื่อรุจิรารุ่งทรัพย์
ผมเคยได้ยินข่าวของ คุณรุจิราครับ
วิญญาณของแก ยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนนะคะ
พรุ่งนี้ภูมิมีเวรแต่เช้าไม่ใช่เหรอคะ ขึ้นไปพักผ่อนก่อนไหม
กูไม่ไป
ภูมิ
ถ้าหากสักวันเราจะไม่พบ กันอีก ให้ทำเหมือนฉันไม่เคยจากไป จากวันนี้ ทั้งหมดแห่งความหวังดี ไม่มี วันไกล จดจำไว้ว่าฉัน ห่วงเธอ จะมีรักโอบกอดหัวใจ เธอไว้อยู่ที่ไหนไม่ห่างร้างลา วันที่คม และคืนหรือคืนอ่อนล้า จะเปลี่ยนเป็นความอุ่นใจ จะมีรักโอบกอดหัวใจ เธอไว้อยู่ที่ไหนไม่ห่างร้างลา วันที่คม และคืนหรือคืนอ่อนล้า จะเปลี่ยนเป็นความสุขใจ